ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรก 2497 นะครับ จนมาถึง หลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เป็นคลิปหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้ศึกษาและสะสมนะครับ คือหลวงปู่ทวดหลังเตารีดจิ๋วนะครับ ของกำนันชูชาตินะครับ ปี 2540 นะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ท่านกำนันชูชาตินะครับ สร้างในวาระตอนที่เปิดพิพิธภัณฑ์นะครับของท่านนะครับ เมื่อปี 2540 นะครับ คือท่านเป็น นักสะสมพระเครื่อง ระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะครับ และท่านได้นำไปให้ พ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับ หรือพระอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับ เป็นเวลา 3 เดือนเต็มๆนะครับ ครับสำหรับส่วนผสมมวลสารในการผสมนะครับ ท่านก็นำตะกรุดเก่านะครับ ที่ท่านได้สะสมไว้นะครับ คือตะกรุดของเกจิอาจารย์ยุคสมัยเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อจงนะครับ หลวงพ่อเอี่ยมนะครับ ครับ แล้วก็เป็นตะกรุดของหลวงพ่อลุ่งวัดกระบือนะครับตากระบือนะครับ เป็นมวลสารเก่านะครับ และมวลสารของหลวงเตารีดปี 05 นะครับ มาผสมผสานในการทำหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์เล็กรุ่นนี้นะครับ และเนื่องในเวลาใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับเผื่อเจอที่ไหนนะครับ เราเช่าหาเก็บไว้นะครับเพื่อมาเป็นสิริมงคลให้กับ ครอบครัวเรานะครับครับ โดยขนาดกระทัดรัดขององค์นี้ครับเป็นองค์ที่มีขนาดเล็กนะครับ ครับ สร้างด้วยกันหลายเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อกระไหลเงินและกระไหลทองนะครับ ครับสำหรับที่ผมนำให้ชมวันนี้นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผม เช่ามาได้ทั้งหมด 10 องค์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ หลังเตารีดพิมพ์เล็กพิมพ์จิ๋วนี้นะครับ สร้างและปลุกเสกโดยพ่อท่านนองแห่งวัดทรายขาวนะครับ ใน 3 เดือนเต็มนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เสาะแสวงหานะครับ มาไว้นะครับ เพื่อติดตัวครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ให้แก่คนที่เรารักนะครับ ราคาพอจับต้องได้นะครับ คือหลักร้อยต้นๆนะครับ พิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ทรงหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ครับ องค์มีขนาดเล็กนะครับ เนื้อหาของพระนะครับ จะแลดูไม่เกินกันนะครับ เพราะว่าเกิดจากการผสมผสานของ วัสดุนะครับ ที่นำมาทำเป็นเนื้อพระนะครับ คือตะกรุดรุ่นเก่านะครับ ของเกจิอาจารย์เก่าๆนะครับครับ ถ้าด้วยกล้องส่องพระนะครับ องค์นี้ครับจะมีความเก่านะครับ พระ 25 ปีแล้วนะครับ ถ้าเราเจอที่ไหนนะครับ ให้เราเช่าหาเก็บไว้ได้เลยนะครับ ครับด้านหน้านะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ส่วนมาด้านหลังนะครับ ครับจะมีการตอกโค้ดนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับต่อโค้ดกอไก่นะครับ นะครับกอไก่นะครับ แล้วก็ชูชาตินะครับย่อมาจากกำนันชูชาตินะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับสภาพเก่าเก็บนะครับผมเพิ่งได้มา10องค์นี้นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้เสาะแสวงหานะครับราคาพอจับต้องได้นะครับและก็ได้พ่อท่านนองแห่งวัดทรายขาวหรือว่าอาจารย์นองนะครับปลุกเสก3 เดือนเต็มนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่ทวดนะครับ ครับถ้าท่านอาจารย์ทิมหรือท่านอาจารย์นองนะครับให้แบบเราสบายใจได้นะครับครับเวลาใช้นะครับเพราะว่าท่านเป็นสหธรรมิกกันนะครับหลวงปู่ทวดถือว่าอาจารย์นอง ปลุกเสกให้ดีที่สุดแล้วนะครับ ครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ผิวพระจะแห้งนะครับแลดูเนื้อจะไม่เกินกันนะครับเกิดจาก มวลสารนะครับที่เป็นตะกรุดเก่านะครับมาผสมผสานนะครับครับเป็นลุงทวดนั่งขัดสมาธินะครับบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับพิมพ์ทรงเล็กขนาดเล็กนะครับเวลาเราไปเลี่ยม ให้ เด็กหรือผู้หญิงห้อยได้เลยนะครับองค์นี้ที่ผมนำไปเลี่ยมมานะครับขนาดกระทัดรัดนะครับครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้ศึกษาและสะสมนะครับสะสมได้แบบสบายใจนะครับถือว่าเป็นพระยุคกลางๆนะครับจะเก่าแล้วนะครับ25 ปีแล้วครับครับราคาหลักร้อยต้นๆนะครับเราสามารถเช่าเก็บไว้ได้นะครับมาเลี่ยมห้อยคอนะครับหรือว่าพกติดตัวเป็นของสิริมงคลประจำตัวได้นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดดเด่นในเรื่องนิรันตรายนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำแล้ว เนื้อกระไหลทองนะครับสภาพเดิมๆนะครับผมได้มาทีเดียวพร้อมกัน10องค์นะครับครับได้มาพร้อมซองของวัดช้างให้เลยนะครับผมเช่ามา10องค์นะครับ ครับทั้งซองเลยนะครับ ครับนี่ครับ ครับซองบรรจุพระมา10องค์นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นเตารีดเล็กพิมพ์จิ๋วนะครับของกำนันชูชาตินะครับเมื่อปี2540นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชม ได้เก็บนะครับสะสมนะครับครับหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าท่านมีนะครับแล้วให้เราอุ่นใจได้นะครับเพราะว่า ท่านหลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี้อันตรายนะครับพกพาไปไหนนะครับเราสบายใจได้นะครับครับองค์นี้ผมได้มาทั้ง ใบกำกับ คาถาของหลวงปู่ทวดนะครับผมได้มางี้10องค์เลยนะครับครับถ้าท่านเจอให้เช่าได้นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเล็ก รุ่นกำนันชูชาตินะครับปี2540พ่อทนองวัดทรายขาวปลุกเสกนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์จิ๋วนะครับรุ่นกำนันชูชาตินะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยท่านผู้ชมมาเช่นเดิมนะครับจากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ